ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก จับเจ๋งดอกจิกกลางทำเนียบคุมตัวสอบหลังร่วมศรีสุวรรณขู่เรียกเงินอธิบดี3 ล้านอ้าวเอาละครับนะครับ งานนี้เจ๋งดอกจิกก็โดนด้วยครับ ก็เป็นการร่วมนะครับกับศรีสุวรรณหลังจากที่ตามข่าวนะครับที่ออกมาว่าได้บุกจับครับคุณศรีสุวรรณที่บ้านพักโดยนะครับมีเงินนะครับเอาไปล่อนะครับว่ามีการเรียกก่อนนะครับ 1.4 ล้าน แล้วก็หลังจากนั้นมีการจ่ายงวดที่2เนี่ยนะครับอีกทั้งหมดก็คืออีก 500,000 นะครับก็ไปแล้วก็ทำการซ้อนแผนแล้วก็รวบจับล่าสุดนี้นะครับจับเจ๋งดอกจิกกลางทำเนียบคุมตัวสอบหลังร่วมศรีสุวรรณขู่เรียกเงินอธิบดี3 ล้าน จากกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยซ้อนแผนจับศรีสุวรรณคาบ้านพักย่านปทุมธานีข่มขู่เรียกเงินอธิบดีกรมการค้าข้าว3 ล้านบาทแลกไม่ยื่นร้องเรียนล่าสุดเมื่อเวลานะครับ 16:20 น.เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ดุสิตได้เข้าเชิญตัวนายยศวริศนะครับชูกล่อมหรือว่าเจ๋งดอกจิกเนี่ยภายในทำเนียบรัฐบาลโดยได้แจ้งหมายให้รับทราบและพาไปสอบสวนที่สน.ดุสิตนายยศวริศนะครับชูกล่อมได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่ายังไม่ทราบเรื่องที่เกิดขึ้นผมไม่รู้เรื่องอะไรนะครับเพิ่งรู้เรื่องจากตำรวจผมมีหน้าที่ประสานให้นายศรีสุวรรณเฉยๆไม่เป็นไรเรื่องนี้ต้องคุยกันยืนยันว่าชี้แจงได้ ขอย้ำชี้แจงได้ไม่มีปัญหาทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบจากตำรวจสอบสวนกลางนะครับนอก ได้มากระจายกำลังบริเวณข้างห้องนะครับห้องปฏิบัติการสื่อมวลชน1หรือรังนกกระจอกนะครับตั้งแต่ช่วงบ่ายโดยมีการแจ้งล่วงหน้าทั้งหมดกระจายกำลังหน้าตึกบัญชาการ1ซึ่งมีรายงานว่านายยศวริศได้เข้ามาที่ตึกบัญชาการ1ตั้งแต่ช่วงของสายๆรายงานข่าวระบุว่านายยศวริศได้เดินทางมาพบนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลนะครับว่าตามข้อมูลเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่บอกว่านะครับทางคุณศรีสุวรรณนะครับและก็ทางคุณเจ๋งดอกจิกเนี่ยและอีกนะครับผู้สมัครนะครับอดีตผู้สมัครสสพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยร่วมด้วยซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ก็คงจะต้องรอกันแต่ที่แน่ๆข่าวนี้ออกมาก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โหสะเทือนมากๆครับเพราะว่าตัวคุณเจ๋งดอกจิกเองเนี่ยนะครับคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคได้มีการแต่งตั้งให้มีนะครับตำแหน่งในเรื่องของตำแหน่งของทางการเมืองด้วยนะครับว่าจะเป็นไงแต่สุดท้ายแล้วจะเป็นไงจะมีการเรื่องนี้จะเป็นจริงหรือไม่จริงถ้ามีอะไรคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะครับเจ๋งดอกจิกนะครับเรียบร้อยไปแล้วนะครับก็โดนจับที่กลางทำเนียบรัฐบาลเลยนะครับส่วนคุณศรีสุวรรณจันยาเนี่ยโดนจับที่บ้านพักของตัวเองที่ย่านนะครับปทุมธานีนะครับก็บอกเลยว่ามีการเรียกว่ามีการไปเรียกนะครับกับเงินนะครับขู่เรียกเงินอธิบดีการข้าวเนี่ยทั้งหมด3 ล้านแล้วมีการต่อรองกันเนี่ยเหลือนะครับเพียงแค่ 1.5 ล้านนะครับแล้วก็มีการจ่ายเงินกันเรียบร้อยแล้วซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ก็คงต้องติดตามมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ